สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เงิน 28 ล้าน มันไม่เยอะหรอกสำหรับเงินที่ได้จากค่าโฆษณาของช่องฟรีทีวี แต่ประเด็นก็คือคนไทยส่วนใหญ่ไม่อยากดูการถ่ายทอดซีเกมอัปยศของเขมร และอาจจะส่งผลถึงสินค้าโฆษณาในช่องฟรีทีวีที่คนไทยหลายคนอาจจะบอยคอต ไม่สนใจสินค้าที่เข้าร่วมโฆษณาในช่องฟรีทีวีก็เป็นได้เช่นกัน ผมจึงเขียนชี้เป้า ไปให้ช่องฟรีทีวีทั้งหมดจ่ายให้เขมรแค่ 3 ล้านบาทนิดๆในการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาตลกๆของเขมรมาให้คนไทยได้ดูเพื่อความสนุกสนานและขำตลกเพื่อความผ่อนคลาย ในกีฬาพื้นบ้านบ้าๆบอๆของเขมรที่ชิงเหรียญทองกันอย่างบ้าคลั่งของคนเขมร ที่อยากเป็นเจ้าเหรียญทองสักครั้งในชีวิต ถ้าเขมร ยังยืนยันขอค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซีเกมมากกว่านี้ กกท.กับช่องฟรีทีวีก็ไม่ควรซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอด ส่วนนักกีฬาที่ส่งไปแข่งขันนั้นเราก็คิดว่าส่งกีฬาเยาวชนไปอุ่นเครื่องและ ไม่ได้มีเป้าหมายอยากได้เหรียญซีเกมของเขมรเพราะในหลายประเทศในอาเซียนก็เริ่มคิดกันแบบนี้เหมือนกัน และผมก็เคยทำนายเอาไว้ว่าไม่แน่กีฬากุนขแมร์ อาจจะมีแค่ลาวกับเขมรเท่านั้นที่จะแข่งขันกันเองหรืออาจจะถูกยกเลิกไปเลย และสมาพันธ์มวยไทยกับอิฟมา ก็ควรจะจัดมหกรรมกีฬามวยไทยเอเชียน ขึ้นในประเทศไทยเฟ้นหานักกีฬามวยจากประเทศเอเชียเข้ามาแข่งขันกัน ในช่วงมีการแข่งขันซีเกมที่เขมรและเป็นการตรวจสอบประเทศต่างๆในอาเซียนที่เป็นสมาชิกมวยไทยของอิฟมาด้วย ว่าประเทศไหน ยังกล้าส่งนักกีฬาไปแข่งกุนขแมร์โดยใช้กฎกติกาของอิฟมาแบบหน้าด้านๆได้อีก คนแผ่นดินเขมรต่อให้คิดการใหญ่วางแผนคิดจะทำร้ายชาวสยามไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ทั้งในอดีตและปัจจุบันก็ไม่มีทางเอาชนะประเทศสยามได้สักครั้ง แผ่นดินที่เต็มไปด้วยผู้นำและประชาชนที่มีคน เนรคุณกันอยู่ ร่วมกันเต็มแผ่นดิน เวลาทุกข์ยากลำบากก็พากันอพยพหนีตายมาพึ่งชาวสยามแต่เวลาสงบสุขก็หาเรื่องเนรคุณต่อผู้คนชาวสยาม การบริจาคเงิน ให้ทานของช่องฟรีทีวีของไทยให้กับนายฮุนเซนผู้นำเขมร ในมหกรรมกีฬาซีเกมที่อัปยศที่สุดในโลกห่วยแตกที่สุดในโลก ซีเกมที่ยากจนที่สุดในโลก ซีเกมที่สกปรกที่สุดในโลก ซีเกมที่ชาวสยามและหลายประเทศในอาเซียนเขียนชังเขมรมากที่สุดในโลก ซีเกมที่ทำให้ชาวสยามรู้ว่าประเทศไหนคือศัตรูของเราและไม่เคยมีความจริงใจกับเรามานาน เศษเงินจากประเทศไทยจึงเหมาะสมที่สุด สำหรับฮุนเซนและเขมร คนเขมรและมันจะสร้างความเสื่อม ต่ำอัปยศติดตัวคนในประเทศนี้ไปอย่างยาวนานตลอดไปให้ติดปากจากนานาชาติว่า เป็นประเทศที่โง่โลภจนและเนรคุณ ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ผมเขียนเอาไว้แล้วว่าคนไทยจะยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซีเกมของเขมรอยู่แค่ 100,000 เหรียญเท่านั้นหรือประมาณ3ล้านบาทนิดๆแบ่งเป็น2ส่วนก็คือค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดจ่ายแค่ 160,000 บาทที่เหลือบริจาคทานให้กับฮุนเซนจากเงินของช่องฟรีทีวี ข่าววงในแจ้งว่าเขมรขอเจรจาส่วนลดลงมาอยู่ที่ 4-5 แสนเหรียญสหรัฐสำหรับประเทศไทย โดยยกเหตุผลและโอดครวญว่าประเทศไทยนั้นร่ำรวยและมีฐานเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในอาเซียนในเวลานี้ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยแต่เหตุผลหลักก็คือ ฮุนเซนขอบริจาคทานมาเพราะ ลงทุนไปเยอะแบบเสียเปล่าและไม่มีเสบียงเตรียมเลือกตั้งที่จะมาถึง หลายคนในประเทศรวมถึงบอร์ดบริหารของกกท.อาจจะไปไม่เข้าใจกฎของ must have must carry ที่จะสื่อสารความเข้าใจให้กับคนไทยได้รับรู้ความจริง เราเข้าใจกันว่าหากกกท.ไม่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซีเกมก็ไม่ผิดกฎ must have เพราะยังไม่มีการตกลงซื้อลิขสิทธิ์อันนี้น่ะก็ถูกครับ ที่ทำให้คนไทยได้เฮกันหลายคนแต่ในความเป็นจริงกฎ must have ยังอยู่ภายใต้การกำหนดของกสทช.ที่กกท.จะต้องเป็นผู้ ตกลงทำสัญญาการถ่ายทอดสดกีฬาให้กับช่องฟรีทีวีของไทย มาทำความเข้าใจง่ายๆก็คือ กกท.ต้องไปสอบถามช่องฟรีทีวีว่าจะซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซีเกมอัปยศของเขมรมาถ่ายทอดให้กับคนไทยดูไหมในราคามหาโหดแบบนี้เพราะคนที่จะจ่ายเงินจริงๆน่ะก็คือช่องฟรีทีวีของไทยที่จะได้ผลประโยชน์จากการโฆษณา ประเด็นมันอยู่ที่ว่ากกท.มองว่าเขมรเอาเปรียบประเทศไทยมากและมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและเราต้องมาดูความเห็นของช่องฟรีทีวีด้วยว่าคุณน่ะอยากจะจ่ายไหม28ล้านบาท ความคืบหน้าล่าสุดเศรษฐกิจไทยชะลอตัวทำแรงงานเขมรถูกเลิกจ้างหางานทำได้น้อยลง สื่อกัมพูชาตีข่าวเศรษฐกิจไทยชะลอตัวทำแรงงานเขมรถูกเลิกจ้าง 1 มีนาคม 2566 จากทางเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ The Phnom Penh Post ของกัมพูชาเสนอข่าว Migrant Works in Thailand Struggle at Economy Slowing อ้างรายงาน Center for Alliance of Labor and Human Rights วงเล็บ Central องค์กรภาคประชาสังคมด้านสิทธิมนุษยชนของแรงงานข้ามชาติที่เปิดเผยว่าในช่วงต้นปี 2566 โรงงานหลายแห่งในประเทศไทยปิดตัวลงเช่นเดียวกันกับโครงการก่อสร้างซึ่งส่งผลให้แรงงานกัมพูชาถูกเลิกจ้างและหางานใหม่ได้ยากเจ้าหน้าที่จากเซ็นทรัลประจำประเทศไทยกล่าวว่าแรงงานชาวกัมพูชาบางส่วนได้รับค่าจ้างไม่สม่ำเสมอและได้ติดต่อสถานทูตหรือองค์กรภาคประชาสังคมเพื่อช่วยแก้ไขปัญหานอกจากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 โรงงานไทยหลายแห่งเริ่มเลิกจ้างแรงงานเขมรโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าโดยอ้างว่าไม่มีคำสั่งซื้อจากผู้ซื้อตั้งแต่ต้นปีแรงงานข้ามชาติจำนวนมากบ่นในเรื่องของความยากลำบากในการหางานไม่จำกัดเฉพาะโรงงานเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสถานที่ก่อสร้างด้วยบางคนนั้นถูกระงับชั่วคราวในขณะที่บางคนถูกจ่ายเงินเดือนล่าช้าขณะที่เซ็งฮกเป็นพนักงานโรงงานในจังหวัดชลบุรีประเทศไทยเล่าว่าตนเกิดที่กัมปอตและทำงานในประเทศไทยเป็นเวลา 4 ปีฮกตกงานเมื่อต้นเดือนมกราคม 2566 โดยตนนั้นเคยทำงานโรงงานผ่านผู้รับเหมาเย็บผ้าพวกเขาบอกว่าไม่มีงานให้เราและเรานั้นก็ตกงานในวันเดียวกันและหลังจากไม่มีงานทำมากกว่า1เดือนญาติญาติก็โทรมาเสนองานใกล้กับกรุงเทพซึ่งตนนั้นจะได้เริ่มงานใหม่ในวันที่1มีนาคม 2566 ทั้งนี้พวกตนนั้นซึ่งอยู่ต่างประเทศหากเราตกงานก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกเสียจากต้องเดินทางกลับบ้านเมื่อไม่มีบริการช่วยเหลือหรือครอบครัวจึงไม่อาจที่จะอยู่โดยไม่มีรายได้ สถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเพิ่งจะประกาศว่า กำลังดำเนินการหางานใหม่ให้กับแรงงานข้ามชาติที่ได้ติดต่อไว้ขณะที่ชุมสามพอส ผู้ช่วยทูตและเฮงซอ โฆษกประจำกระทรวงแรงงานและอาชีวศึกษาไม่มีความเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่เซ็นทรัล หยิบยกขึ้นมาทั้งนี้จากข้อมูลของเซ็นทรัลมีแรงงานชาวเขมรมากกว่า2ล้านคนในประเทศไทยซึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งไม่มีเอกสารดังนั้นจึงผิดกฎหมายองค์กรกล่าวว่าผู้ที่ไม่มีเอกสารทางกฎหมายต้องเผชิญกับการมีความท้าทายมากมายเช่นการขูดรีดแรงงานและการดำเนินคดีจากทางการไทยซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าและความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับประเด็นของประเทศไทยและเขมรหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ